สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการจันแจ่ม วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ปี 2559 นะคะ ข้อ 26 แล้วก็ข้อ 30 นะคะ ข้อ 26 นะคะกมลศักดิ์ขยายพืชพันธุ์ต้นกุหลาบโดยการตอนกิ่งเพื่อจำหน่ายในวันแรก เขาตอนกิ่งได้ 20 กิ่งในวันถัดๆไป เขาทำได้เร็วขึ้น โดยสามารถตอนกิ่งได้มากกว่าวันก่อนหน้านั้น 5 กิ่ง เมื่อครบ 5 วันแล้ว เขาตอนกิ่งต้นกุหลาบได้ทั้งหมดกี่กิ่ง จากสูตรนะคะ ข้อนี้จะใช้สูตร จะใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตนะคะ ก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณด้วย 2a 1บวก n ลบ1คูณ d นะคะ วันแรกนะคะ วันแรกได้ 20 กิ่งก็คือ a 1เท่ากับ 20 แล้วก็ทำเพิ่มได้วันละ 5 กิ่งก็คือ d ก็คือ 5 แล้วก็ทำประมาณ 7 วันนะคะ ก็คือ n เท่ากับ 7 เราจะเอาค่าที่เราหามาได้นะคะ ไปแทนในสูตรนะคะ ก็จะเป็น s 7เท่ากับ7ส่วน2คูณด้วย2คูณ20บวกด้วย6คูณ5นะคะ เท่ากับ7ส่วน2 40บวก30เท่ากับ245นะคะคำตอบ เขาตอนกิ่งต้นกุหลาบได้ทั้งหมด245ต้นนะคะ ในข้อ 30 นะคะ ในข้อ 30 นะคะกำหนดให้ y เป็นรายได้ต่อเดือนของพนักงาน หน่วยเป็นหมื่นหน่วยเป็น หมื่นบาทนะคะ และ x เป็นจำนวนปีที่พนักงานใช้ในการศึกษาระดับอุดมศึกษาโดย x และ y สัมพันธ์กันดังนั้น yi เท่ากับ 2xi บวก1 i เท่ากับ1 2 จนถึง ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพนักงาน4คนซึ่งมีรายได้ต่อปีเป็น 5 7 9a
ไม่ได้
และค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น x bar ของจำนวนปีที่พนักงานใช้ในการศึกษาระดับอุดมศึกษาเท่ากับ 4 และความแปรปรวนของรายได้ต่อ เดือนเท่ากับเท่าใดนะคะ
ถ้า ดาว
เนื่องจาก x และ
ตอนเสร็จแล้วไปเล่นบัลเล่ต์ให้หมดเลย
y มีความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ จะใช้สูตร
เอาใจ
yi เท่ากับ
ก็อาจจะฝึกวอลเลย์ไว้ก็ได้นะ
2xi บวก 1 จากสมบัติค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ
ไม่เราขอเล่นบัลเล่ต์
ไม่หมาย ถึงว่าฝึก
x bar และ y bar นะคะ
จะถ่ายวอลเลย์
จะมีความสัมพันธ์ ด้วยกันก็คือสูตร
ทำไงล่ะคะ
y bar เท่ากับ 2x bar บวก 1 โจทย์ให้ x bar x bar ของเราก็คือ เท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้น y bar
ดูกันได้นะอ้อได้เท่าไหร่ของน้องอ่ะ
2คูณ4บวก1เท่ากับ9ค่ะ ข้อมูลรายได้
การให้มันได้เยอะกว่านี้ก็ได้ได้
yi ก็คือ 5 7 9 แล้วก็ a นะคะ ดังนั้น
ที่จังมาเบิ่งเปิดดารากำลังจะมา
5บวก7บวก9บวก a ส่วน 4 เท่ากับ 9 ก็จะเป็น
เขาจะเก็บประมาณกี่
21 บวก a เท่ากับ 36 a เท่ากับ 15 นะคะ ความแปรปรวนของรายได้ต่อเดือนจะเท่ากับ 15 วันนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ